สวยละมุนดูไม่โป๊ะ มันดูธรรมชาติดู soft รู้สึกว่าหน้ามันเด็กขึ้นรู้สึก smooth มาก
เคสนี้มีปัญหาโหนกคิ้วสูงร่องลึก แล้วก็มีบริเวณตรงกลางหน้าผากที่หาย การเติม filler จะช่วยทำให้หน้าผากของเรามีความ smooth มากขึ้นค่ะ ในการฉีด filler หน้าผากเราก็ใช้เทคนิค Trio Perfection Filler โดยการเติมครบทุกชั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นบนชั้นกระดูกไขมันชั้นลึก แล้วก็ไขมันชั้นตื้น ด้วยเทคนิคนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าผากที่ smooth เลย ไม่เป็นคลื่นหรือว่าเป็นตะปุ่มตะป่ำหลังทำทันที หน้าผากทรงนี้ก็เรียกว่าทรง smooth contour ค่ะ ถ้าในเรื่องของความโหนกนูนของหน้าผากนะคะ เราก็จะวัดตั้งแต่บริเวณสันจมูกถึงบริเวณความนูนของหน้าผาก จุดนูนสูงสุดจะต้องไม่เกินความสูงของจมูกค่ะ อัตราส่วนทองคำนะคะ เราก็จะดูสัดส่วนของใบหน้า วัดจากหน้าผากถึงจมูกแล้วก็คางจะต้องเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง